ครับหลังจากนี้นะครับจะเป็นการสาธิตนะครับ การเล่นน้ำวิธีเล่นน้ำนะครับ ที่ถูกวิธีในหาดเฉวง นะครับ วิธีเล่นน้ำ
ครับผม ส่วนมากเวลาฝรั่งจมน้ำนะครับก็จะยกมือยกมือแล้วเรานั่งสังเกต บางคนก็จะว่ายน้ำสู้และเข้ามาไม่ได้นะครับ เพราะผมจะสังเกตอยู่ตลอดนะครับ แล้วถ้า มีอะไรก็ผมจะเอา surf หรือเจ็ตสกีเนี่ยครับไปช่วยเหลือครับ surfboard ครับ จะมี surfboard ครับอุปกรณ์ช่วยเหลือแล้วก็เจ็ตสกีนะครับ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเราจะเอา surf ไปนะครับ แต่ถ้าฝรั่งออกไปข้างนอก เราจะใช้เจ็ตสกีไปช่วยนะครับ
สาธิตนะครับ สาธิตการช่วยเหลือ นะครับ การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็วิธี เอาตัวรอดนะครับ
เนี่ยครับ จะลงแบบนี้เลยนะครับเราจะลงไปช่วย นักท่องเที่ยวแบบนี้ เราจะเอา surf ไปนะครับ มันจะไวกว่าครับบางทีครับใช้ surf ครับ ปลอดภัยด้วยครับ
วิธีช่วยเหลือนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ยังไงนะบอยอธิบายที่
เนี่ยครับ เวลาเราไปแล้วเราจะว่ายออกข้างก่อนครับ มันจะง่ายกว่าครับ เราพายออกข้างเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราค่อยค่อยเข้ามาตรงๆทีหลังครับพายให้เลยเลยเลยน้ำวนนะครับ
ลักษณะคลื่นของเฉวงน้ำจะวน
ใช่น้ำวนแล้วก็มีคลื่นยกมาครอบด้วยครับ เราจะพายให้เลยน้ำวนก่อนครับ แล้วก็เราจะเข้ามา
ว่ายออกข้าง
ใช่ครับพายออกข้างก่อน
To help the people who gonna drown or need help. The jet ski boys who gonna swim to the tourists who need help, and then gonna take the tourists on the side of the sea to bring back to the beach side.
ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ การช่วยเหลือนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง นักท่องเที่ยวก็ต้องดูนะครับ ว่าอันตรายไม่อันตรายในการลงนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ รวมทั้งหน่วยงานต่างๆ ให้ช่วยกันนะครับ ประชาสัมพันธ์ครับขอบคุณครับ